ปรับราคาลงจากหน้าป้ายให้นะคะ Honda Accord สองจุดศูนย์ Hybrid ปี สองพันสิบเก้า รถหน่วยงานประวัติศูนย์ สวยหรูออปชั่นครบเลยนะคะ ลูกค้าจาก แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เหลือเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเอง ใครได้ไปบอกเลยว่าโคตรคุ้มนะคะ ออปชั่นเนี่ยจัดมาให้แบบครบๆเลย ระบบความปลอดภัยก็จัดเต็มให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าสวยหรูหราเลยนะ เริ่มต้นฟรีดาวน์ได้ด้วย ใครสนใจบอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะ รับชมรายละเอียดกันให้จบคลิปนะคะ ลูกค้ารีวิวให้เห็นทุกซอกทุกมุม ได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี พี เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับณัฐเพชรยนต์นะคะสำหรับวันนี้นะคะนัทมีรถสวยๆหรูๆมานำเสนอให้ได้ชมกันอีกหนึ่งคันนะคะ คันนี้เพิ่งมีการปรับราคาลงจากหน้าป้ายมาให้ ลดไปให้ หกหมื่น บาทเลยนะคะ ใครที่สนใจหารถไปใช้งานอยู่ห้ามพลาดเลยนะคะ กับตัว Honda Accord สองจุดศูนย์ Hybrid ปี สองพันสิบเก้า รถหน่วยงานประวัติศูนย์นะคะ ได้ไปบอกเลยว่าโคตรคุ้มนะคะ จาก แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ ลดเหลือเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเอง ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นสี่พัน นะคะ ใครสนใจรีบทักรีบโทร รีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะ เบอร์โทรนะ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมาแอดไลน์มาได้เลยนะคะ ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสเลย ต่างจังหวัดเรามีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปทำสัญญาถึงที่เลยนะคะ เครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลย ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น สองจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น รับรองว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ ออปชั่นเนี่ยให้มาแบบครบๆเลย สวยหรูระดับผู้บริหารใช้งานแนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ รับรองว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ ป้ายทะเบียนได้ป้ายนี้เลย แปดกไก่ออ่าง หกศูนย์ห้า กรุงเทพมหานคร โลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมมาพร้อมกับกระจังด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมนะคะ สันเหลี่ยมคมของตัวรถมีเห็นชัดเจนไม่มีร่องรอยลักยิ้ม ไฟหน้าเป็นแบบ Full แอล อี ดี มาพร้อมกับไฟ Daytime ไฟตัดหมอกติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สภาพสวยๆเลยนะ การันตีโครงสร้างเดิมทั้งคัน ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอนนะคะ มีบริการตรวจเช็คสภาพรถให้ฟรีอีก สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการ มีใบเซอร์ออกการันตีให้นะ ลูกค้ารับรองว่าได้รถสวยเกรด เอ ไปใช้งานแน่นอน ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ ในส่วนของตัวล้อของรถคันนี้นะคะ เป็นล้อแม็กเดิมโรงงาน น็อตห้ารูโลโก้ตรงกลาง ยางขอบ สิบแปด นิ้วนะคะ ตัวยางนะคะ คันนี้ได้เป็นยางยี่ห้อมิชลินปี ยี่สิบสี่ ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะคะ ช่วงล่างเดิมไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้ม สันเหลี่ยมคมด้านข้างตัวรถมีเห็นชัดเจนไม่มีลักยิ้มเลยนะคะ จาก แปดแแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เหลือเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าฟรีดาวน์ผ่อน หมื่นสี่พัน นะ ลดราคาจากหน้าป้ายให้ หกหมื่น บาท บอกเลยว่าโคตรคุ้มนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลย กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างนะคะ มือจับประตูสี่ด้านเป็นแบบโครเมียม กุญแจนะคะ ได้เป็นกุญแจรีโมทระบบ Smart Entry เรียบร้อยแล้วนะคะ รุ่นนี้สามารถสตาร์ทรถด้วยกุญแจรีโมทได้ด้วยนะ บอกเลยว่าออปชันเขาให้มาแบบครบๆเลยนะคะ ภายในดีไซน์มาให้สวยหรูเลยนะคะ ลูกค้าเป็นรถหน่วยงานระดับผู้บริหารใช้งานนะ ราคาร่วงจากป้ายแดงไปเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะว่ารุ่นนี้เปิดตัวป้ายแดงเนี่ยอยู่ หนึ่งล้านหกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท แต่วันนี้อยู่ที่เพชรยนต์ลดราคาหน้าป้ายให้แล้วเนี่ยเหลือ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้น โคตรคุ้มนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยแนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ ได้ปุ่ม Engine Start เรียบร้อยแล้วนะคะ พวงมาลัย multifunction มี Paddle Shift มี Cruise Control มาให้เรียบร้อยแล้วนะ ออปชั่นล้นๆระบบความปลอดภัยก็จัดเต็มให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีกล้อง blind spot ด้านข้างให้ด้วยนะคะ จอ Android Air Auto เชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายโทรศัพท์ได้มีระบบนำทาง Navigator ด้วยนะคะ ส่วนเลขไมล์ของรถคันนี้อยู่เพียง หนึ่งแสนสองหมื่น กว่าโลเท่านั้นเองนะ ไมล์แท้ไมล์เดิมไม่มีการกลับไมล์กอใหม่นะคะ ประวัติศูนย์ทุกระยะลูกค้าขาบอกเลยว่าโคตรคุ้ม ใครสนใจรีบทักรีบโทรรีบติดต่อหานัดได้เลยนะคะ กล้อง blind spot ด้านข้างนะมีมาให้นะคะ หรือว่าตัวกล้องถอยหลังก็ติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ Air Auto นะคะ มีระบบนำทาง Navigator มาให้นะคะ Wireless Charge นะมีมาให้พร้อมเลย เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ขับขี่ใช้งานง่ายๆ เบรกมือเป็นแบบไฟฟ้าเบรกโฮมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะ ภายในดีไซน์หรูหรานะคะ ลูกค้ามีในส่วนของลายไม้นะคะ เพิ่มความหรูหรามาให้อีกด้วยนะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ ส่วนตัวเบาะของรถคันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นเบาะหนังนะคะ เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะ มีในส่วนของ Memory Set ในส่วนของเบาะคนขับให้ด้วยนะคะ ตั้งค่าเซตระดับเบาะคนขับได้เลยนะ คนขับที่หนึ่ง คนขับที่สองนะคะ โครงสร้างเดิม บอดี้เดิมทั้งคัน ออปชั่นล้นๆแนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะ หัวน็อตซอกประตูเดิมๆ สีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยไขหรือว่าร่องรอยของการขยับเขยื้อนนะคะ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอน บอดี้เดิมทั้งคัน ถ้าตรวจสอบเจอเรารับซื้อคืนให้เต็มจำนวนเลยนะ รับรองว่าได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังกว้างนั่งสบายนะคะ ลูกค้า มีแอร์หลังมาให้เรียบร้อยแล้วที่เสียบชาร์จแบตด้านหลังสองรู กระเป๋าจิงโจ้สองฝั่งไว้เก็บสัมภาระได้นะคะ เบาะด้านหลังตรงกลางดึงมาเป็นที่พักแขนที่วางแก้วน้ำได้นะคะ แล้วก็มีม่านบังแดดด้านข้างให้ด้วยนะคะ ด้านซ้ายด้านขวาปรับขึ้นปรับลงเอาเองได้เลยนะ สวยหรูระดับผู้บริหารใช้งานใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ กับตัว Honda Accord สองจุดศูนย์ Hybrid นะคะ ลูกค้าปี สองพันสิบเก้า รถหน่วยงานหมดสัญญาเช่านะคะ สภาพสวยๆเลย ใครสนใจรีบทักรีบโทรรีบติดต่อหานัดได้เลยนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์โทรมา add ไลน์มาได้เลยนะคะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะ ไฟท้ายของรถคันนี้นะคะ ดีไซน์มาให้โฉบเฉี่ยวสวยงาม เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี มีไฟทับทิมติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เซ็นเซอร์กันชนด้านหลังมีมาให้ สอง จุดนะ กล้องถอยติดตั้งให้จากโรงงาน กระจกหลังมาพร้อมกับตัวไล่ฝ้านะคะ ไฟเบรกดวงที่สามมีเห็นชัดเจนเลย เสาอากาศนะคะ เป็นแบบครีบฉลามอยู่ด้านบนหลังคานะ เดี๋ยวเรามาดูบอดี้ในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านหลังกันบ้างนะคะ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ ลูกค้าบอดี้กว้างๆกันเลย บรรจุเก็บใส่สัมภาระได้เยอะเลย เบาะด้านหลังสามารถปรับพับได้ด้วยนะคะ ลูกค้าดึงตรงนี้นะ แล้วก็ดันพับเบาะได้เลยนะคะ พับเบาะเพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระวางสัมภาระได้นะคะ ไฟท้ายเดิมจากโรงงานโลโก้มีเห็นชัดเจนนะโคมไฟไม่มีแตกไม่มีร้าวตะเข็บรอยเย็บเม็ดอาร์ตมีเห็นชัดเจนนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลย ตัวคานด้านในนะคะ ตรงๆ ไม่มีคดไม่มีงอ ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อหัวน็อตไม่มีขยับเขยื้อนนะคะ ส่วนบอดี้ด้านล่างล้ออะไหล่อ่าจะเป็นชุดซ่อมยางแทนนะคะล้ออะไหล่ไม่มีเนาะขออภัยด้วยนะคะ แต่ว่าอุปกรณ์เครื่องมือเนี่ยครบเลยนะคะบอดี้เดิมๆนะ ไม่มีร่องรอยสนิมกัดกิน ไม่มีเชื่อม ไม่มีรอยต่อนะคะ ลูกค้าชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอนนะ ตรวจเช็คสภาพรถให้ฟรีอีก สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการ รับรองว่าได้รถสวยเกรด เอ ไปใช้งานแน่นอน ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ ลูกค้าปรับราคาลงมาให้ หกหมื่น บาทเลยนะ โคตรคุ้มนะคะ ใครสนใจรีบทักรีบโทรรีบติดต่อมาด่วนๆได้เลยต่างจังหวัดไฟแนนซ์ไปทำสัญญาให้ถึงที่เลยนะคะ แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะ ในส่วนของแผ่นเพจของรถคันนี้นะคะ มีติดอยู่ให้เห็นชัดเจน เช็คข้อมูลเช็คประวัติศูนย์ Honda ได้ออนไลน์ทั่วประเทศ หัวน็อตซอกประตูนะคะ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนภายในก็ดีไซน์มาให้สวยหรูออปชั่นล้นๆเลยนะคะ รับรองว่าได้ไปคุ้มค่าแน่นอน ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ ลูกค้าสวยๆหรูๆระดับผู้บริหารใช้งานกระจกเดิมทุกบานออปชั่นจัดเต็มระบบความปลอดภัยก็จัดมาให้ครบๆเลยนะคะ บอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนใครสนใจห้ามพลาด เดี๋ยวนัดพาไปชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ ขนาด สี่ สูบ สองพัน ซีซี หนึ่งร้อยสี่สิบห้า แรงม้า ใช้งานควบคู่กับระบบไฟฟ้าหรือว่าตัวไฮบริดนะคะ ลูกค้าเครื่องยนต์เนี่ยเดิมๆเลย ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ ลูกค้า พวก part อะไหล่หรือว่าสติกเกอร์บาร์โค้ดเนี่ยมีเห็นชัดเจนนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลย โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคัน มาร์กแต้มสีจากโรงงานมีเห็นชัดเจน ซีลเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ เม็ดอาร์ตมีเห็นชัดเจน มีโช้คช่วยผ่อนแรงในการเปิดปิดฝากระโปรงหน้าให้นะคะ ไฟหน้าก็เดิมจากโรงงาน โลโก้มีเห็นชัดเจนนะ คานตรงๆ ไม่มีคดไม่มีงอ ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อรับรองว่าใครได้ไปเนี่ยโคตรคุ้มนะคะ ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะ หัวน็อตฝากระโปรงไม่มีขยับเขยื้อนฉงนกันความร้อนก็ยังอยู่ สติกเกอร์มอกมีเห็นชัดเจน รูน็อตกลมๆ ไม่มีรอยบิดรอยเบี้ยวนะคะคำเตือนติดครบทุกตำแหน่งเลยนะ ลูกค้ารับรองว่าได้ไปคุ้มค่าแน่นอน ใครสนใจนะคะ หรือว่ากำลังมองหารถไว้ใช้งานอยู่ แนะนำคันนี้เป็นหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ สวยหรูออปชั่นครบ ระบบความปลอดภัยก็ จัดมาให้เต็มเรียบร้อยแล้วนะคะ กับตัว Honda Accord สองจุดศูนย์Hybrid ปี สองพันสิบเก้า รถหน่วยงานหมดสัญญาเช่านะคะ ปรับราคาลงจากหน้าป้ายมาให้ หกหมื่น บาทนะ จาก แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน เหลือเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อน หมื่นสี่พัน รายได้ สอง เท่าของค่างวดเป็นเจ้าของรถสวยๆ คันนี้ได้เลยนะคะ ใครสนใจอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมติดต่อมาหานัดได้เลยเบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์โทรมาแอดไลน์มาได้เลยนะคะ ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสรับรองว่าได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันการันตีให้เลยนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น สองจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ออกได้ทุกอาชีพต่างจังหวัด ไฟแนนซ์ไปทำเสร็จย้ายถึงที่เลย ใครสนใจรีบทักรีบโทรมาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ลูกค้าก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นัดด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกัน นัดต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ